ดึงเลยดึงดึงคอ
ไม่อยากอุ้มเลยเปื้อนจิ๊บเป๋งเลย
เล่นปากโน้น
ไหนดูดิ
มันเล่นโคตรเลย
มันทำอะไรพี่ มันทำอะไรพี่
มันกัดพี่
ไหน
มันจิก
ไหน ดู
เดี๋ยวหอมก่อน
นี่ดู แม่เลี้ยงมาก็มือ
เออ พี่ไปเล่นไงมันจิกเนี่ย
ไม่ใช่เล่น ครับพี่ ไม่ทำอะไรครับ
มันชอบไซส์
ที่ คอนโซลไม่ใช่คอนโซลกลางครับ
ขอหอมก่อนเร็ว
ไม่มีครับเป็นเป็นเทพแบบ
เร็ว
หน่อยๆเป็นโด่งนิดเดียวครับไม่ไม่เป็นหัวเกียร์
หัวลูกตา
พี่ลองไซส์ลูกตาเด้
ก็
หายเลยนั่นจะบอกให้
ใช่ครับเป็นเกียร์เมนนวล
อืม นี่เฉยเด้
รถเหรอพี่ สองแปดครับ
เป็ดที่ทุกคนถามหาเนี่ย
อืม
โตแล้วเป็นอย่างนี้เลย
โตแล้วโคตรดื้อเลย
ดุ
อ่ะ เนี่ยมันเจ็บ
ไอ้สองคนนี่ดูเป็นเขินเหมือนกันไปใส่ฝันแต่ไม่ไม่ค่อยเหมือนไอ้นั่นแปลก
มันเป็น ฟัน
เออไอ้นั่นแปลกไป
ใส่ฟันปลอมมา
กันนั่นแหละ
ไม่ใช่
เขาคิดกัน แพงไหมน่ะ
ค่าใส่ไม่แพงไม่แพงค่าทำฟัน
ต้องเห็นก็ใส่กันจังเลย
อืม
สาว
เนี่ยสงบแล้ว ตูดูใกล้ๆ
อืม
อ่าอ่า
อืม
จะแง้มอย่างเดียว
ดึงเจ็บ
อ๋อเรารักกันเนาะขอตัวหนึ่ง หัวเราะหัวเราะ เจียมแล้วเจียมแล้ว
มันสัตว์
นะ
อันนี้กินข้าวได้ปกติไง
มันร้องมันมีอะไรก็ขาวเคลียร์ออก มาเลย
แล้วก็คืนนอนไหนนอนนี่
อืม
ก็นอนนี่
โอเคโอเคโอเค อืมรักกันรักกันรักกันเออรักกันรักกันเออรักกัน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 มีอีกาจิกกูอยู่เลย ไป
หน้าหน้าไม่มีหัวนอนก็เพ่ง
รักกันรักกัน รักกันรักกันรักกัน รักกัน รักกันรักกันรักกัน
ดึงหัวนมไง
โอ้โอ้รักกัน
มีรักกันแล้วนะ
รักกันรักกัน
รอติดหูดิ
ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะเออรักกันรักกัน อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าจิกกูเด้อ อืมรักกันรักกันรักกัน เออค่อยๆกัดเออค่อยๆกัดค่อยๆแมป นี่ ห่อเลือดเลยหอยหลอดอ่ะ
หายมือหมดเลยเนี่ย
หัวเราะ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 ดิ หัวเราะหัวเราะ
ก็อีหน้าหนาวมันก็แตกกันไปวันนี้
อืม
ไม่ได้ใส่ครีมมัน ก็ตึง
หัวเราะหัวเราะหัวเราะเอออย่าไปจิกปากกูเด้อ
ยังไม่เสร็จยังไงเท